สวัสดีครับผมในคิวเคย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 ซอยและคิวพวกไอ้เยสชาเฮ้ย สวัสดีครับผมในคิวเคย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 ซอยและคิวกุ๊กไอ้เยชินชาเฮ้ยวันนี้เราอยู่กับเกม Dragonica Thailand ครับผมโอ้โหเกมนี้นะครับจะเรียกว่าเกมใหม่ก็ไม่เชิงนะครับผมเรียกเกมเก่าก็ก็ใช่นะครับเพราะว่าเป็นเกมที่มีมานานแล้วแต่ตอนนี้เกมนี้เป็นของค่าย Electronic Extreme อย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นกันในเลเวล หกสิบห้า ซึ่งเป็นเลเวลที่ตันสุดๆนะครับวันนี้เราเล่น Warrior ครับผมโอ้โห Warrior ชุดเกราะเท่มาในมาดเข้มลายมังกร เย้ มีชาร์จพลังครับผม เดี๋ยวเราจะมาชาร์จพลัง skill มังกรกันเป็น skill ใหม่ของ Dragoon skill เท่มากผมลองมาแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันในดันดีกว่าว่าจะเป็นไง ไม่ ย่อแตกหมด Dragon Rush ย่อ Dragon Rush โอ้โห โอ้ท่าโคตรเท่ครับ ก็สำหรับวันนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ตัวละคร Warrior ก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็มี skill ของ Dragoon ที่เท่มากๆเลย อย่าลืมมาเล่นกันครับ Dragonica Thailand ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
เฮ้ยพวกมึงยังไม่เลิกกันอีกเหรอ?